3 วิธีทำให้ผู้ชายกระวนกระวายใจเมื่อไม่ได้เจอคุณ ข้อ 1 การเว้นระยะห่าง สาวๆ หลายๆ คนชอบเกาะติดเนาะก็เข้าใจแหละว่าด้วยความรักความผูกพันแล้วก็อยากใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่คุณเชื่อไหมคะว่าถ้าคุณลองเว้นระยะห่างแชทน้อยลงไลน์น้อยลง ไม่โทรศัพท์หา ผู้ชายจะรู้สึกว่ามีความคิดสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแฟนเราเป็นอะไรวันนี้ถึงไม่โทรหาเราเลย เขาจะรู้สึกมีความคิดถึงคุณ ฉะนั้นลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ว่าผู้ชายจะคิดถึงคุณมากน้อยแค่ไหน ข้อ 2 คือสร้างแรงปรารถนานะคะ ผู้ชายของคุณมีความชอบแบบไหน ชอบผู้หญิงที่มีลักษณะนิสัยอย่างไร คุณลองสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแรงปรารถนา เขาจะรู้สึกตื่นเต้นเนาะเวลาที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์บ่อยๆ เขาจะรู้สึกโหยหาคุณลองใช้ดูว่าผู้ชายของเราชอบแบบไหนชอบอะไร อันนี้ลองฝึกดูได้ค่ะ ข้อ 3 คือทำให้คุณเป็นคนสำคัญ ถ้าในเทคนิคของครูเมแกนจะเป็นประมาณว่าเราเป็นรุ่น Limited Edition เป็นของหายากอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงเป็นทั้งคนมีเสน่ห์ เป็นทั้งคนมีความรู้ มีความสามารถ รู้สึกหวงแหนเนาะ หวงแหนว่า เอ๊ะทำไมผู้หญิงของฉันน่ะมันพิเศษจัง มันมีอะไรให้ว้าวได้ตลอด ฉะนั้นเราอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง อย่าหยุดพัฒนาความสวย ความสามารถ ความรู้ 3 เทคนิคดีๆที่ครูเมแกนนำมาฝาก ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจ คอมเมนต์มาพูดคุยกับครูเมแกนได้นะคะ